ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรที่จะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ สื่ออังกฤษบรรยายฟอร์มการเล่นของมิดฟิลด์ทีมชาติไทยกับทางเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่นัดเมื่อวันก่อนที่ผ่านมา โดยสื่อชื่อดังของอังกฤษอย่างทางเลสเตอร์เมอร์คิวรีบรรยายถึงฟอร์มการเล่นของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรและลูกชาวไทยที่ถูกส่งลงสนามครั้งแรกกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชุดใหญ่ โดยเขาได้บอกว่าชื่นชมธนวัฒน์นะ เขามีเทคนิคการเล่นโชว์ท่าที่สวยช่วงที่อยู่มุมธง แถมยังคอยช่วยโทมัสในการเล่นเกมรับได้อย่างเต็มกำลัง ถึงแม้ว่าเขาจะมีรูปร่างเล็กก็ตามที ซึ่งเกมดังกล่าวนั้นธนวัฒน์ลงเล่นพร้อมกับนักเตะสตาร์ดังของทีมอย่างทางเจมี่วาร์ดี้ เคเดซี่ อิเฮนาโซ ก่อนที่ผลจะเสมอกันไป 0-0 ตัดสินจุดโทษ ซึ่งเจ้าถิ่นเบอร์ตันอัมเบียนนั้นเอาชนะไปได้ 3-1 แบบน่าเสียดาย ทางนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลชาวไทย และก็แฟนบอลต่างประเทศเป็นอย่างมากเลยนะ เขาคนนี้จะลงสนามในเกมปรีซันอีก 3 แมตช์กับทางทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมชุดใหญ่ต่อจากนี้อีกอย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ที่ผมทางเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะฮะ เล่นดีกรีไม่ธรรมดา แล้วยังกล้าเล่นกล้าลุย กล้าได้กล้าเสีย ถือว่างานนี้คุ้มแล้วนะครับผมที่เขาได้ลงเล่นในครั้งนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูกันกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ธีราทรร่วมทัพมารินอสซ้อมเข้มก่อนจะเตรียมอุ่นแข้งกับทีมท้องถิ่น โดยกันนี้ความเคลื่อนไหวของสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสังกัดของโกอุ้มธีราทรบุญมาทัน ที่ยกพลบุกไปเก็บตัวที่มิยาซากิ ที่ตั้งอยู่บริเวณภาคตะวันออกของเกาะคิวชูวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยล่าสุดทางโค้ชฮิเดกิ มัตสึนากะ และก็จอห์น ฮัตชินสัน หัวหน้าผู้ฝึกสอนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยังคงให้นักเตะทุกคนซ้อมแบบเต็มรูปแบบ พร้อมวางคิวอุ่นเครื่องกับทีมในท้องถิ่นในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ สำหรับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสใช้เวลาในการพักช่วงโอลิมปิกเกม 2020 มาเก็บตัวกันที่จังหวัดมิยาซากิ ก่อนจะกลับไปแข่งขันฟุตบอลเจลีก1ในรายการ 2021 กับทางกัมบะโอซาก้าในวันที่ 6 สิงหาคม จะเตะกันเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยครับนะผมเป็นว่างานนี้ไปเชียร์โกอุ้มของเรากันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผลกระทบต่อการเตรียมทีมชาติไทยหลังการประกาศเลื่อนแข่งขันไทยลีก โดยในที่สุดนะผมก็ประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปอีกครั้งเป็นรอบที่ 2สำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกภายหลังจากที่มีการประชุมจนได้และก็ได้ข้อสรุปมาว่าไทยลีก 1 จะเลื่อนไปเริ่มการแข่งขันในวันที่ 3 กันยายน และสิ้นสุดการแข่งขันในวันที่ 11 พฤษภาคมโดยรายการฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพจะแข่งขันก่อนในวันที่ 1 กันยายนที่ถึงนี้ ส่วน 2 รายการฟุตบอลถ้วยภายในประเทศอย่างทาง FA คัพและก็ลีกคัพจะแข่งขันกันในช่วงเดือนกันยายนจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมของปีหน้าพูดกันง่ายๆก็คือนับจากวันนี้ไปก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 5 สัปดาห์โดยประมาณกว่าที่ฟุตบอลไทยนั้นผมจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งและเมื่อนับตั้งแต่ที่แข่งขันกันจบในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นหมายความว่าจะมีการหยุดลีกระหว่างซีซั่นถึง 5 เดือนเต็ม เราเข้าใจกันว่าการขยับปฏิทินการแข่งขันไปประมาณ 1 เดือนจากตอนแรกสุดที่จะแข่งขันกันในช่วงวันที่ 31 กรกฎาคมที่ถึงนี้ก็เพราะเหตุผลที่เข้าใจได้เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ยังไม่รุนแรงอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันทำให้มีคำสั่งทางศบคล่าสุดให้มีการปิดสนามกีฬาและก็ให้มีการประกาศพื้นที่สีแดงเข้มถึง 13 จังหวัดบวกกับพื้นที่ควบคุมสูงสุดอีก 53 จังหวัดซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ของสโมสรชั้นนำของเมืองไทยกันทั้งนั้นเลยนะ โดยการขยับเวลาการแข่งขันออกไปเช่นนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะว่าจะมีผลกระทบต่อสโมสรต่างๆที่อยู่ในระหว่างการเตรียมทีมไม่ว่าจะเป็นการเงินรายได้จากสปอนเซอร์ที่อาจถูกเลื่อนออกไปเรื่องสนามแข่งขันจริงหลังจากกลับมาเตะได้ที่อาจจะต้องใช้สนามเดียวกันหลายสโมสรเนื่องจากแต่ละสโมสรต้องหาสนามที่อยู่พื้นที่ควบคุมสูงสุดรวมถึงเรื่องการฝึกซ้อมในช่วงเวลาที่เป็นสุญญากาศอีกครั้งจะทำเช่นไรในเมื่อมีคำสั่งปิดสนามกีฬาแต่นอกจากผลกระทบกับทางสโมสรที่น้ำหนักหนักอกหนักใจแล้วนะฮะยังมีผลกระทบกับทีมชาติไทยอีกครั้งกันอีกด้วยเนื่องจากข้อสำคัญอย่างหนึ่งของมติการเลื่อนการแข่งขันก็คือจะมีการนำช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยทั้งหมด 3 ช่วงก็คือต้นเดือนกันยายนต้นเดือนตุลาคมและภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ควรจะเป็นช่วงที่ใช้เตรียมทีมชาติไทยหรือให้ทีมชาติไทยได้ลงแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องมาใช้กับการแข่งขันเกมไทยลีกโดยล่าสุดยังมีการยืนยันมาว่าทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน AFF Suzuki Cup 2021 ยังคงมีเหมือนเดิมในช่วงปลายปีระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมถึงวันที่ 1 มกราคมปีหน้าที่จะมีการหยุดลีกในช่วงเวลานั้น ส่วนช่วง FIFA Day ที่เป็นเวลาทางการของ FIFA จะไม่หยุดลีกไม่มีเวลาสำหรับการเตรียมทีมชาติไทยแต่การแข่งขัน AFF Suzuki Cup 2021 ซึ่งไม่ใช่ช่วง FIFA Day กลับมีการหยุดลีกเพื่อจะหลีกทางทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวทั้งที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่จำเป็นต้องหาเวลาในการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องเพื่อการลงสนามในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่จะเริ่มต้นแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มในช่วงต้นปีหน้าแถมยังต้องคำนึงถึงการเตรียมทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีเพราะศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกโซนตะวันออกจะเริ่มต้นแข่งขันกันในช่วงระหว่างวันที่ 23 ถึง 31 ตุลาคมที่ถึงนี้หรืออีกประมาณแค่ 3 เดือนข้างหน้าเท่านั้น โดยในรอบคัดเลือกทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกับทางมาเลเซีย ลาว และก็มองโกเลีย ซึ่งรอบคัดเลือกจะแข่งขันกันที่ประเทศมองโกเลีย ส่วนรอบสุดท้ายจะแข่งขันกันที่ประเทศอุซเบกิสถานในช่วงเดือนมิถุนายนของปี 2022 นั่นเองครับ ซึ่งรายการนี้ไม่มีเป้าหมายอื่นใดนอกจากการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายให้จงได้ เพราะทีมชาติไทยอยู่ในโถที่ 1 และเพื่อความเชื่อมั่นของแฟนบอลที่จะได้เห็นทีมชาติไทยชุดเยาวชนของไทยไปแข่งขันระดับเอเชียอีกครั้ง โดยครั้งล่าสุดในรายการU23 ปี ชิงแชมป์เอเชีย 2020 รอบสุดท้าย ทีมชาติไทยก็สามารถผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายมาแล้ว แต่หลังจากมองเป้าหมายแล้วหันไปดูระยะเวลาในการเตรียมทีมที่เหลืออีกแค่ 3 เดือนจะต้องแข่งขันกันแล้ว ยังมองไม่เห็นภาพเลยว่าจะสามารถซ้อมกันได้ตอนไหน จะประกาศตัวนักเตะตอนไหน มีนักเตะรายใดบ้างที่เข้าข่ายได้แข่งขัน และต้องลุ้นกันว่าพอเข้าถึงเวลาการแข่งขันจริง สโมสรจะปล่อยนักเตะเหล่านั้นมาแข่งขันได้หรือไม่ เพราะในช่วงที่ไทยลีกกำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้น แถมจะยังใช้ฟีฟ่าเดย์ในการแข่งขันไทยลีกกันอีกด้วยนะ เรียกได้ว่าปัญหาช่างเยอะเหลือเกินทีมชาติไทยของเรา โดยกันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในส่วนของการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในการเลื่อนการแข่งขันนั้นเราเข้าใจดี แต่การแก้ไขปัญหาที่ต่อยอดให้เกิดปัญหาอื่นๆ ก็จะเป็นต้องมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาอื่นๆ อย่างครอบคลุม และมีเป้าหมายชัดเจนเอาไว้ด้วย ไม่เช่นนั้นปัญหามันจะลุกลามต่อยอดจากปัญหาแรกเป็นปัญหาที่ 2 และกลายเป็นปัญหาที่ 3 4 5 6 ต่อไป ก็ฝากไว้กันด้วยกันแล้วกันนะครับผมท่านผู้ใหญ่ทั้งหลาย แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จะไปบอลโลกจริงเหรอเนี่ย เปิดโฉมกองหน้าใหม่แข้งโอนสัญชาติของทีมชาติจีน โดยทีมชาติจีนอยู่ระหว่างเตรียมทีมลุยศึกคัดบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 หรือว่า 12 ทีมสุดท้ายกลุ่ม B ซึ่งทีมชาติจีนอยู่ในกลุ่ม B ร่วมสายกับทางญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ซาอุดิอาระเบีย โอมาน และก็เวียดนาม ซึ่งทีมชาติจีนนั้นกำลังจะได้ศูนย์หน้าแปลงสัญชาติคนใหม่ก็คืออารันคาเดต ได้รับไฟเขียวจากทางสมาคมฟุตบอลของจีนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทางสโมสรเซินเจิ้น FC กำลังเร่งเดินหน้าดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพื่อเปลี่ยนแปลงสัญชาติของอารันคาเดตให้ทันเกมคัดบอลโลกโซนเอเชียรอบ 3 ที่กำลังใกล้เข้าจะมาถึงเร็วๆนี้ สำหรับทางอารันคาเดตกองหน้าวัย32ปีรายนี้ ผ่านการค้าแข่งกับทีมดังอย่างสโมสรเบนฟิก้าในลีกโปรตุเกส และก็เซาเปาโลทีมยักษ์ใหญ่ในบราซิล เขาคนนี้สร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมบนลีกจีน ลงสนามไปแล้วถึง 108 นัด ยิงไปแล้วถึง 50 ประตูกันเลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ